สวัสดีครับผมฮะ
แอดมินโซเชียลเนาะ
โอ้นี่ว่าแอดมินซอสันเมียนครับนี่
กินไก่เลย
หามามือนี่มาเขตคู่มุ่นครับผม ตั้งฟังทั้งผีดอกผม
ลูกไหนลูกไหนเนี่ย ลูกไหน ไม่นี่บ่บ่บ่คือเฮา
โอเคครับโอเค เออ มาเรียนสนามคุมุนชลีครับผมเมื่อนี้ทางนี้ฟังนี่เป็นพม่าครับ นี่แจ็คน้อย กับสมพรครับ ดีมต่อสองหนึ่ง โอ้ยอหย่างนั้น
แพ้ข้ามปีครับ
ไก่หดอ่ะ โอ้คู่นั่นคือเข้ากันแก็บดีแท้เพิ่นได้ขาฟังทางนั้น สืบแปรขามฟรีเห็นบ่นี่ ออกครับลุงนี่ นิดนึงนิดนึง ปาดลูกนี่ว้าโถมันปาดแห้งแต่ว่า อากาศกำลังเย็นๆพอดีเลย จากเสิร์ฟมาครับหน้าขวา อ้าว ราคาเริ่มมีแล้วครับ
ตัวข้างไหน เอาปลาสองละ
ตีซ้อมๆกันครับครับแสนว่อนครับ
ไปไปอีกมืออีกมือ ไป ไปอีกมือนึงวะ เอาจับจับ เป็นสามสาม ของปลาเป็นเป็นสามมันวะ แม่แม่ ตัวนึง มองตัวที่เจ้ามือนึง
โอ้เหยียบแห้งครับดูนี่ ดีม เข้ากลางครับตรงนี้ เปิดได้ครับ ออกครับลูกนี้ ใช่ละใช่ละ หมื่นเนี่ย หมื่นหมื่น เออ
อันนี้มันเป็นกรรมการนะนางมือครับนางมือ
ออกแต้มเท่าไรก็แต้ม แต้มตอนนี้เท่าไหร่นี่
หนึ่งสอง
ฮะ หนึ่งสองบ่
แต้มของเจ้าใช่
อ่ะแต้มครับตอนนี้หนึ่งต่อสอง
อันถ้าอันถ้าเกมนี้แพ้ก็แพ้สี่เกมรวดเลย
เอ็นเสิร์ฟครับผมเอาละครับสองต่อหนึ่งครับแจ็คเสิร์ฟมาครับตัดยอดลูกนี้โอ้ย บ่ขาม เอ็นเสิร์ฟครับผม เสิร์ฟไปลูกนี้อ้าวแต่ครับผม เปิดหัว <laughs> หัวบ่ดีแล้วนี่ สองต่อสองแต้มสองสองครับ เอาตัดยอดอ้าวลูกนี้ไอ้ครับผม ขอขยับก่อนนะครับแป๊บนึงครับ
กักมี่บ่นี่กัก กักมี่วะ
โอ้ยตัดอีกแล้วครับผม สุดยอด
รอแล้วรอแล้วแต่ว่านะ รอแล้วแต่ลูกเดือบ
ดีเน็ตดิ
เด้งดีดิเนี่ย
แต้มสองสามแม่นวะ
มันสี่
ฮะ ฮะ แต้มเลย
เรียกว่าสองสองเสิร์ฟลงหันสองลูก
จักแล้วข่อยก็คาดแต่อันนั้นบ่ได้อันนั้น
สองสามสองนี่นั่ง สามสองนะ
แม่นบ่ ตอนนั้นตอนที่แรกมันหนึ่งสองเพิ่นได้สามลูกซ้อนแม่นบ่ ก็ถูกกันแล้วแม่นบ่
สาม
สามลูกซ้อน
สี่ตัวเนาะ
เออมัน มันต้องสี่ มันต้องสี่สองตัว
สี่แล้วในสี่แล้ว
มันต้องสี่สองตัว เออสี่สอง แม่น
ว่าเขาวางสี่แล้ว
เออสี่สองอะตัว ค่าแต่อันนั้นกันเนาะ
กรรมการ กรรมการบ่มีเนาะ เพราะว่าลูกแตกไปตำหัวล้อมกับลูกนึงแล้วก็มาหยอด
เออแม่นแหละสี่สองนั่นแหละสี่สองสี่สอง สองสี่ อ่า แจ็คหน่อยมันเสือบ่ลงมันก็ตื่นแล้วบัดนี้ เออ สี่ต่อสองครับ
แตกอีกแล้ว
แม่นบักแจ็คหน่อยบ่ยาก <laughs> คือแก่อันนั้นแท้เด้อ
สี่สอง
เฮ้อล่นมาแล้วเอ้าบัดนี้ นับร้อยครับผม ห้าสอง อ่าก็มีกรรมการนับ นำ โอ้ยลูกนี่แม่ลูกงามๆเลยแม่ เนาะ
ไล่ตาที่เรามา
ลูกนี่แม่ เกือบถึกจับด้วยเมื่อกี้นี่ สองต่อหาครับ มาหนาขวา ได้เต็ม สามต่อห้าครับ ได้แต้มครับผม สี่ต่อห้า เกมสิบห้าครับผมนี่
เหยียบลุยได้วะเนี่ย
คือว่าตีหักเนี่ย ครับเหยียบมาเลยครับอะไรเกี่ยว เอาตัวเหรียญไพ่ สอดแก้งโอ้เหรียญมาไคโล เฮ้ยโดนแกะด้วยครับลูกนี่ หกต่อสี่ครับเอาหยอดไปโอ้ย ได้แต้มครับผมหาต่อ หก ออกครับผมเลย ฟาวครับผมลูกนี้ แปดต่อห้าครับ ห้าต่อแปด อืม เพราะมันก็เห็นเห็นจั่งซี้มันก็คือกันกับหั้นวิทย์มาอยู่มันก็คือมันแบบว่าคนเกรดเกรดคนละอันนั้นเนาะ อันนี้ตั้งก็บ่อันนั้น ได้แต้ม เก้าต่อห้า ทีมเสิร์ฟไปครับผม สมพรครับลูกนี้ปาดเขียวลูกนี้สุดยอด แม่นบ่ ผมบ่ได้อันนั้นแหล้วผมมาบ่ทัน เก้าต่อห้าครับ เออ ได้แต้มครับผม หกต่อเก้า ได้แต้ม ศูนย์ สิบแล้วปะ สิบต่อหกไป พูดทั้งพูดละ ทั้งเขา สิบเอ็ดต่อหก หกต่อสิบเอ็ดครับผม อ่าเยี่ยมนักครับว่ะ สุดยอดเลยว่ะ เยี่ยมแม่ ตับเลยเว้ยทางเฮาเนี่ยยกขาพระเกเดนี่ขาเขาเจ้าเลยว่ามันเอามือเอาว่ามันเอามือตบ หนึ่งต่อหก ออก หกต่อหนึ่งครับ ออกครับ หนึ่งต่อหก หกต่อหนึ่ง
นี่บอกข้าวดี อ่า ฮัลโหลน้องเราไม่มองเรากูเรากูเราเลย อ่ะมองน้องไหมลูก เรียกมาก่อนดิมา เรียกมาก่อนดิ น้องไหมลูก มาเรียกก่อนดิมา ก็ต้องลงไปต้องลงไป มองกันอยู่เนี่ย เรียก จะมวยอ่ะ
ได้แต้มครับผม
กินกินนี่
เจ็ดหนึ่ง
เดี๋ยวได้เน็ตอีกก็
มันเดิน เน็ตขาดแม่งอ่านบ่เรียบร้อย สวด เตะลอยเล่นบ่ เนาะ ด้วยปั้นได้เงินมาเบิดก่อน
<laughs>
อุ้ยใส่กัก ได้ห้าอีกเดียวเลย เห็นว่าปะได้ห้าแล้วเดียวเลย
แบบนี้สูสีมากๆเลย สิบเอ็ด
โอ้ย
ตันซื้อๆบ่ เกิดตันนี่ซื้อเล่น
เอาหน้าเป็นเป็น
หนึ่งต่อเจ็ด
เอา
ต้องพลาดนะ
แก่
ได้แต้มสองเจ็ด
บ่แม่งดอกกะอันจังเจอคนเหนือตัวมันเก่งไหม ตรวจอีก
ได้ตังค์นี้ก็
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เก็บเก็บเก็บลูกครับเดียว
แปดต่อสิบสอง
ผมลงมาไปเนี่ย
ป้าดลูกนี่แม่พูดเถอะวะ
สาม
คนเนี่ยมาควักคักควักแน่เถอะวะ
นะเกิดที่หา
หนักคักขนาดเลยวะ
ว่า เรื่องตัวอยู่นี่
ใช่
ครับ
จ่ายเงินตัว
กันนักกันเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าเอิญก่อนลูกก็มันเจ็บอยู่มันจบเกมอยู่
เขาเขาก็ประกล้าถือไว้คือกัน มันนะ เขามันบ่ให้หมานี่เขาเจ้าจ่ายเงินแล้วมาจับ ไปไปเกมไปเกมไป ให้เขาให้เขาเจ้าแก้เกมไหม เห็ดโดนเว้ย ตรวจ
สิบต่อ สิบสาม
ไปเลยทีม
หนึ่งสิบเอ็ดต่อสิบสามแล้ววันนี้โอ้ตีตื้นละฮะ สิบสองบ่ เด็กอะสิบสามตัวกับสิบสองนี่ เออ ใครว่าสิบสาม
อันนับได้หลายบ่สูอันนับได้หน่อยตัวอยู่
<laughs>
ต้องต้องว่าสิบสามสิบสี่ยังบ่สูเม็ด
นั่งดีเลย
ดีครับ
ตีเลยเตะ
ดีมากนายดีไม่ใช่โปเต้ดีเลย
หืม นี่ผู้เล่นเดียวหลักได้ได้นี่สุด คือกัน ผู้ก็เจ้ากำลัง โอ้ โอ้ ขึ้นแท่นแล้วไปบ้านนี้เฮา สิบสี่แล้วอีกลูกเดียวฟังหุ่นอ่ะ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด
ฟังนี่สิบสี่สิ
แม่นครับสิบสี่ต่อสิบเอ็ด เสร็จปิดเกมแล้วบ้านนี้ เอานะ
แย่เลย
จบเกมแล้วดีมชนะไปแล้วครับ
เอาแพนว่าบอก
<laughs> ดีมชนะแจ็คน้อยกับสมพร